โอ้กลางคืนมาหนาวเลยนะ
โอ้ย
อย่าเด้ออย่าตีมัน
<laughs>
ขอบ่เปิดแอร์เด้อ
อดทนเวลาที่
เย็นหยิกๆเลย
โว้
ไอเฟลเรียกว่าแอร์สองน่ะ
วันนี้เรามากับบ้านกัน
แอร์เล็กแอร์สองแอร์สอง
มากับบ้านกันครับ
แอร์
นี่ผาไฟ
เงินหมาด้วยล่ะ รถพันสามบ่
มืดมาก
ใช่
เปิด เปิดสิ เฮ้ย ทำไมมันไม่นะ
พรุ่งนี้หนูกินอะไรอะลูก กินข้าวเปียกปะ หรือว่ากินอะไรบอก
เลขหมายที่ท่านเอิ้นบ่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
บอกว่าไอ้นี่ ไอ้ลินไอเฟลพรุ่งนี้กินอะไรบอกมา
I don't know I am you
บ่ต้องเว้ามือนี้มืออื่นมืออื่นเช้าเร็วเดี๋ยวอย่าหาบ่ทัน
อ่ากินอะไร หมึกกรุบ
ข้าวเปียก โอ้ยบักหมู
กินข้าวเปียกเนาะเออ เดี๋ยวจะซื้อข้าวเปียกซื้อ
นี่นะปุ้มปุ้มมันทำไปจะเลยอันนี้ก็มืด
ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยอยากกินแต่ข้าวเปียก
เออลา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 
เนาะมันกินง่ายเนาะ
ง่าย
กินง่ายและอร่อยด้วยดิ
เมื่อข้างทางก็อันนี้น่ากลัวอันนี้ก็เป็น ตื่นมาเลยเออ
บ่แม่นไปหยอกไปยักไปยักแต่อยากกินแบบนั้นเลย
มืดมาก
ขายเลยบ่ดิ
หืม
ขาย
ส่งส่งดิส่ง
น่าจะ
ส่งดิไอ้ที่เขาเดียวเลย
น่าจะแล้วมันขายแบบไหนหันหน้าไปทางนั้น
ไอ้ กิเลียนเอ็มบัปเป้มาดิ
เขามีโต๊ะแล้วยะ
โอ้
เขาจะมีโต๊ะมีเตียงให้นั่งเพียงเขาจะขึ้นร้านใหม่พอแห้งแล้ว ใช่เขาขึ้นร้านใหม่แล้วดิ
ห้าล้านอิด
<laughs> ไอ เฮียบูบี้เหรอ ฟ้าแลบแล้วเฮียแมน
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ขอได้บุญแต่ยังไงมันมากกว่าจบเกม จบเกม จบเกมไม่ จบเกม
ฝนตกแล้วนี่
ไม่
เอาในเมืองฝนตกไหม
ฮะจริงปะ
นี่ไงนี่ไง
สภาพ เรด้าบอกว่าอยู่บ้านเฮาเอ่ออยู่
อยู่บ้าน
ข้างนอกฝนลง
อ๋อ
ว้า
ในเฮาบ่ได้ลง
ว
มันบ่มีตัวอยู่ค่ะ
โอ้ยทำไมเน็ต
You say I keep watching bad bad number.
เด็กๆเราจะเดินกลับบ้านอันนี้
No
จอดทะลัอยู่ข้างปากซอยนี่
บอ
แมวเดี๋ยวเดินพร้อมกันก็ได้ไม่เป็นไรย่อยยะ ไม่กินหลายอ่ะ
อยากฝนลง บ่ผัวมันมีเมียน้อยบ่
เขาว่างั้นนะจ๊ะ
เออไอ้แม่เว้าให้แม่ฟังเนาะ
ไอ้เหี้ยว่าเขาเท่อะ
อีลุงบ่
เท่ระเบิดละเว้ย
แมน ผมจะก็เต้ผมมัน
ไอ้เหี้ยแม่ เท่ระเบิดละเว้ย ไม่ใช่เท่วะ
มา
รถมันก็มั่นใจเกินไป
อ้าวลงเลยจ้ะย่าจ๋า
เอ้ย
บา
บายบาย
ได้
ย
บายบาย
หาป้าแสงอะไรวะ
บายบาย
บาย
ปู่ปิดบ้านไม่ให้ย่าเข้าแล้วมั้ง
Say I give a good
ระวังด้วยย่าอ้าวลงนั่งเฮ็ดหยังลงไปพร้อมย่าแม่
อ้าว
อุ้ย เด็กหน่อยซุ่มนี่
ปั๊บปั๊บ no no
เป็นเวลา อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ถึงเวลาที่ฝนพรำฟ้าก็ทำสว่างทำให้เราได้เข้าใจ
ฟ้าแล้วฟ้าแล้วปั๊บปั๊บไก่มองกับมานั่นปั๊บ
แต่มันคุ้มค่าแค่ไหนที่
เจ็บว่ะ ปะเดิน
พอหรือยัง
Baby I'm revolutionary
ขอถ่ายรูป เร็วมา เอาไหม
บาย บาย ไม่เอาแล้ว อ่ะ ว่าตาปี เราว่าแล้ว You say I give it มานี่ ทำไมแม่แม่ทำไมน้องเอาเล็กพี่ชาวเบบี้เอาไหม ไก่มองแก๊บมาเดินก็แป๊บ
รถมันไม่ไหวแล้วหนอ ทำไมเป็นยูทูบเบอร์อีกอะ
ถ่ายวิดีโอหาป้าแสงอะไรวะ
อุ้ยทุกเวอร์ นี่เขาคนดัง
ดังไฟ
ฟ้าเหลวฟ้าเหลวแป๊บแป๊บไก่มึงแก๊บมาได้ก็แป๊บ
โอ้ยคนอื่นเขานอนหมดละ บ้า
อ๋อแบตโทษแบตนาฬิกาฉันหมด
ว้า แบตหมด ไป Let's go ใช่ไหมขยับคำเป็นวิ่งนะ
วิ่งเลย
ถึงแล้ว ยัง หรือเปล่า ยังยัง อุ้ย มีคนซื้อปืนมา ปืนกระจอก ไม่มี เจอปืนด้วย ต้อนรับ สงกรานต์ เย็นซะด้วยในนี้
โอ้ยอย่า
เฟล
เข้าไปในบ้าน โอ้ยเฟล โอ้ยอย่าเบียวอย่าเบียวไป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 เข้าบ้านลูก
ตุ้มตุ้ม หลักซิกมา พ่อนำทาง อยู่เนี่ยฟินนอนนะ มืดมาก เปิดไฟแป๊บ โอเค ค่อยมาชิบชิบะ
กำลังติดพัดลม
ปิด เร็วบาย